เปิดภาพชัดๆค่ะ ความจริงทหารเขมรไม่ได้ยึดเนินโนเนมเนิน 469 ขณะนี้ทั้งสองฝั่งตั้งฐานเผชิญหน้ากัน เตรียมปะทะกันแน่จุดเสี่ยงสูง เชื่อว่าหลายๆท่านที่ได้ติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาก็คงจะอึ้งเป็นแถวค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะคะมีการปล่อยข่าวมาค่ะว่าเนินโนเนมแล้วก็เนิน 469 นะคะซึ่งอยู่ที่บริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีถูกทหารกัมพูชาเนี่ยยึดเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะในการปะทะกันรอบก่อน ซึ่งก็ทำให้กองทัพถูกโจมตีอย่างหนักนะคะ แต่ก็เป็นเพียงคำบอกเล่าที่ยังไม่มีภาพหรือหลักฐานอะไรมายืนยันค่ะ แต่ข่าวนี้เนี่ยก็ทำให้ขวัญกำลังใจของคนไทยเนี่ยเสียกันไปยกใหญ่เลยค่ะ ล่าสุดเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 68 ค่ะ ด้านของเพจ Facebook ไทยบูมาเรเวย์ทางรถไฟสายมรณะเปิดเผยข้อมูลที่กำลังเป็นกระแสนะคะว่าความจริงเป็นอย่างไรน่าสนใจอย่างมากค่ะ พร้อมทั้งมีหลักฐานเป็นภาพถ่ายดาวเทียม มีรายละเอียดระบุว่าเนินโนเนมแล้วก็เนิน 469 ช่องบกอุบลราชธานี หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าเนินทั้งสองที่ช่องบกเนี่ยถูกทหารกัมพูชาเข้ายึดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น ผมเลยเกิดความสงสัยว่ามันจริงหรือไม่ เพราะว่าข่าวทุกวันนี้เชื่ออะไรยากก็ต้องเห็นด้วยตาตัวเองถึงจะเชื่อได้จากการตรวจสอบภาพถ่ายทางอากาศล่าสุดก็มีข้อมูลดังนี้ 1. เนินโนเนม ผมไม่ทราบว่าทำไมมันถึงชื่อนี้ แต่เข้าใจว่าในแผนที่บางระวางไม่มีการระบุความสูงของยอดเนินนี้ เลยเป็นที่มาของโนเนม หรือไม่มีชื่อ อันนี้คาดเดานะครับ เนินโนเนมเนี่ยอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเนิน 500 เนินแห่งนี้ทางทหารกัมพูชาได้ทำถนนเข้ามาจริงครับ แต่ว่าทหารไทยก็สร้างถนนเข้าหาเช่นกันปัจจุบันทหารเขมรสามารถเข้ามายึดพื้นที่ได้เพียงส่วนตีนของเขาเนินโนเนมได้นิดหน่อย โดยมีฐานทหารไทยคอยคุมเชิงอยู่ บนยอดเนินโนเนมเห็นถนนเส้นเล็กๆขึ้นจากฝั่งไทยเข้าใจว่าไทยยังยึดครองอยู่ครับ ส่วนยอดเนิน 469 ที่เห็นทหารพรานบางท่านเรียกว่าภูมะละกอบนยอดภูชัดเจนนะครับว่ามีฐานทหารไทยอยู่บนยอด แล้วก็มีถนนที่สร้างจากฝั่งไทยขึ้นภูจากทางเหนือ ภาพรวมของพื้นที่แถบนี้ทหารไทยได้สร้างเส้นทางเชื่อมทั้งสองเนินนี้ไว้แล้วครับ และก็มีการสร้างถนนเพื่อไปยังบริเวณเนิน ส่วนเขมรก็มีถนนเล็กๆล้อแนวตีนเขาซึ่งน่าจะเป็นถนนเก่าครับไม่มีการขยายหรือปรับปรุงใดๆ หากเราดูภาพถ่ายดาวเทียมช่วงเดือนมีนาคม 2025 วิเคราะห์แล้วไม่มีสิ่งบ่งบอกว่าทหารเขมรจะสร้างถนนเพื่อขึ้นยึดเนิน 469 ครับ สรุปทั้งสองเนินทหารไทยยึดอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลที่คลาดเคลื่อนไปบ้างก็อาจจะเกิดจากภาพถ่ายทางอากาศไม่ชัด ต้องขออภัยอีกครั้งครับ แต่ว่าเบื้องต้นผมก็หาข่าวมายืนยันการวิเคราะห์ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมของผมนะครับ ข้อมูลที่ได้ก็ค่อนข้างตรงกับที่วิเคราะห์เอาไว้ ปล2ภาพแรกถ่ายเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2025 ภาพที่ 3 ก็ถ่ายเมื่อช่วงเดือนมีนาคม 2025 ก่อนที่จะมีเหตุการณ์ความตึงเครียดระหว่างไทยและเขมร ผมไม่สามารถปล่อยให้ใครไปด่าทหารได้ครับ ถ้าทหารเรายึดได้ มันก็คือยึดได้ อย่าเอาข้อมูลที่ไม่จริงไปโจมตีทหาร และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3นั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด